สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ฮัสกี้พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะวงการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับก็เปิดประเด็นด้วยข่าวของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่ตอนนี้ยังออกทะเลอยู่เลยยังไม่กลับเข้าฝั่งเลยนะครับหลังบุกไปโดนสาลิกาดงนิวคาสเซิลตบหัวทิ่มคาบ้านไป สองศูนย์ นะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยอาร์เซนอลเล่นเหมือนไม่ได้ศึกษาคู่แข่งมาเลยครับมาเจอนิวคาสเซิลนวดซะตัวนิ่มเลยก็ว่าได้โดยเป็นคาร์ลวิลสันนะครับที่วันนี้เรียกได้ว่าองค์ลงวิ่งเผาแนวรับของไอ้ปืนใหญ่ไม่ว่าเล่นเลยครับแต่ว่าครึ่งแรกก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่พอมาครึ่งหลังนะครับเอฟเฟกต์เริ่มออกนะครับจากที่โดนนวดตั้งแต่ต้นเกมมาเอฟเฟกต์เริ่มแผลงฤทธิ์นะครับเมื่อเบนไวท์นะครับดันทิ้งตัวสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองเฉยนะฮะจากการที่โจลินตันหลุดทางซ้ายนะครับแล้วมาเปิดยัดที่เสาแรกเบนไวท์สกัดบอลพลาดเรียบร้อยครับนิวขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นนะครับวิลสันก็ยังหลอกหลอนอาร์เซนอลไม่เลิกนะครับก่อนจะหลุดเดี่ยวมายิงติดบล็อกนะฮะแต่เป็นบอลเนี่ยปิ้นเข้าทางบูโน่กิมาเลสนะครับซ้ำเข้าไปไม่เหลือซากนิวคาสเซิลทิ้งห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์จนสุดท้ายอาร์เซนอลก็ยังสร้างปาฏิหาริย์ไม่ได้นะครับจบเกมเป็นฝ่ายปราชัยต่อนิวคาสเซิล สองศูนย์ สถานการณ์ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกลำบากแล้วล่ะครับ โดยหลังเกมนะครับมิเกล อาร์เตต้ากุนซือหน้าหล่อของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็ออกมาบ่นว่าผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมมากๆเลยและยอมรับว่านิวคาสเซิลเนี่ยคู่แข่งในวันนี้ของพวกเขาทำได้เหนียวกับพวกเขาเนี่ยทุกกระบวนความเลยทีเดียว ทัพปืนใหญ่ของกุนซือสเปนนะครับยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยนะครับหลังที่บุกไปโดนนิวคาสเซิลสอนบอลไปสองประตูต่อศูนย์ทำให้ความหวังคว้าพื้นที่แชมเปี้ยนลีกของพวกเขานี่ริบหรี่เลยนะครับต้องมารอแช่งให้สเปอร์เนี่ยพลาดในนัดสุดท้ายเอานิวคาสเซิลเนี่ยเหนือกว่าเรามากพวกเขาสมควรได้รับชัยชนะโดยสิ้นเชิงเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยากจริงๆอาร์เตต้าได้กล่าวไว้นะครับกับการให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Sport หลังจบเกม ขอข้ามมาที่กุนซือฟอร์มฮอตอย่างเอ็ดดี้ฮาวของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้างนะครับโดยเขาได้บอกเลยว่าการเปิดบ้านบดอาร์เซนอลในวันนี้นั้นเนี่ยเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดเลยนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาคุมทีมเอ็ดดี้ฮาวนะครับได้บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากความพยายามและทุ่มเทเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขานะครับและที่ขาดไม่ได้เลยคือเหล่าแฟนบอลที่สนับสนุนพวกเราอย่างสุดหัวใจเสมอมานะครับวันนี้เนี่ยพวกเราได้ตอบแทนความศรัทธาของแฟนๆแล้วล่ะครับ ขอย้ายไปเกาะด้อมๆมองๆที่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้างนะครับที่ตอนนี้ปีศาจแดงเนี่ยไม่ค่อยมีผลงานเลยนะฮะแต่ไงมีข่าวเยอะจริงๆก็ไม่รู้นะครับโดยเป็นข่าวดีนะฮะที่เทนฮากได้บอกว่าเขาเนี่ยอยากให้ Cristianoronaldo เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปพร้อมกับให้คำนิยามหัวหอกวัยสามสิบเจ็ดปีนี้ด้วยนะครับว่า Giant ที่มีความสำคัญกับทีมมากๆนะครับจากตอนแรกนะครับที่อนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของโรนัลโดเนี่ยยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่เลยนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะตัดสินใจอยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่จะอยู่ในแผนทำทีมของเทนฮากหรือเปล่าหรือเจ้าตัวเองเนี่ยที่ไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยจะไม่อยากอยู่แล้วหรือยังไงแต่ล่าสุดนะครับเทนฮากได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับ The Telegraph นะครับสื่อดังแดนกังหันลมนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมายอมรับว่าเขายังมองว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของทีมนะครับและอยากให้อยู่ช่วยทีมต่อไปเทนฮากยังได้บอกอีกนะครับว่า ผมนี่อยากให้เขาอยู่กับทีมต่อไปจริงๆ โรนัลโดเนี่ยสำคัญมากๆกับ ManchesterUnited นะครับ และปีนี้เนี่ยโรนัลโดยังสามารถสร้างสถิติที่ยอดเยี่ยมของตัวเองออกมาได้อย่างมากมายอีกด้วย ฤดูกาลนี้นะครับโรนัลโดเนี่ยได้ทำประตูให้กับกองทัพปีศาจแดงไปถึง ยี่สิบสี่ ประตูเลยนะครับ แม้วัยจะโรยรามากเต็มทีแล้วนะครับ โดยสัญญาของเขาเนี่ยจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม และมีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มออกไปได้อีกหนึ่งปีนะครับ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยจะอยู่จะไปจะอะไรยังไงนะฮะ เอาใจช่วยพี่โดกันด้วยนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นข่าวของทางฝั่งหงแดง Liverpool นะครับ โดยเยอร์เกนคล็อปกุนซือใหญ่ของ Liverpool ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเชื่อว่า ManchesterCity เนี่ยจะไม่ปล่อยให้แต้มหลุดมือในเกมพบกับแอสตันวิลล่าโดยเด็ดขาด และจะป้องกันแชมป์ PremierLeague ได้สำเร็จนะครับ เยอร์เกนคล็อปเนี่ยยอมรับว่าเขากังวลกับความสดของลูกทีมจริงๆเลยก่อนที่จะลงพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันนี้นะครับ เพราะลูกทีมของเขาเนี่ยเพิ่งกร่ำศึกหนักสู้กับเชลซีมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก่อนชนะจุดโทษในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเยอร์เกนคล็อปนะครับก็ยังเน้นนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยจะไม่มีทางพลาดอย่างแน่นอน ในขณะที่พวกเราเองเนี่ยก็จะผ่านด่านเซาท์แฮมป์ตันไปให้ได้เช่นกันนะครับ โดยท้ายของการสัมภาษณ์นะครับเยอร์เกนคล็อปยังกล่าวติดตลกอีกนะครับว่าเหรียญแชมป์ เอฟ เอ คัพเนี่ยทำมาน้อยไปหน่อย มันไม่พอแจกกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมอะช่วยส่งมาเพิ่มอีกได้ไหมฮะ ประมาณนั้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวที่ฮัสกี้เอามานำเสนอ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามในทุกๆช่องทางของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไอ จี Instagram นะครับ เรามีทุกช่องทางให้เพื่อนๆเลือกติดตามได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ